สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะมารีวิวกระเป๋าของปี 2022 ที่ตกค้างไว้แล้วยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเดือนมกราปี 2023 แล้วค่ะ แต่ว่าพี่อ้อดูแล้วก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมีกระเป๋าใหม่ๆมารีวิวให้ชมกันนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาอัปเดตนะคะ ก็คือ เล่า story ของกระเป๋า Hermes ทั้ง 3 ใบที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็อัปเดตราคาที่พี่อ้อได้มา ราคา resale นะคะ เป็นราคา resale แล้วก็ราคาช็อปจากปี 2022 แล้วก็ปัจจุบัน Hermes ได้ปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวคร่าวๆก่อน ส่วนรายละเอียดของแต่ละใบเนี่ย พี่อ้อก็จะขอทำคลิปแยกไว้ทำไว้รีวิวให้ชมกันนะ เพราะว่ายังมองไม่เห็นเลยว่ากระเป๋าที่ตัวเองจะได้ใหม่ในปี 2023 เป็นอะไรอะค่ะ เพราะว่าเอากันจริงอะปี 2022 พี่อ้อเก็บแทบจะทุกใบแล้วนะ ที่ตัวเองที่คิดว่าสมควรจะมีคือมีครบแล้ว เลยทำให้ในปีนี้รู้สึกว่าไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มเติมเลยอะค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าคนที่ใช้กระเป๋าจนถึงจุดหนึ่งแล้วนะ ก็จะรู้ว่า คือถ้าตอนแรกๆยังจับต้นชนปลายไม่ถูกอะซื้อทุกรุ่นทุกคอลเลกชันที่แบบเป็นกระแสเนี่ยจะพอผ่านไปเดี๋ยวจะรู้เองค่ะว่าจะเจ็บตัวมาก เพราะว่าพอกระแสหมดหรือว่า เลิกนิยมกันแล้วเนี่ย พอเราเอาไปขายเพื่อที่เราจะเปลี่ยนใบใหม่เนี่ย กระเป๋าใบที่พ้นกระแสไปเนี่ยก็จะราคาตกนะคะ ทำให้เราเนี่ยจะขาดทุนจากการซื้อ พอเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหรือซื้อกระเป๋ามากขึ้นก็คือต้องเจ็บตัวมาก่อนแหละนะคะ แล้วก็จะรู้เองว่าเราควรเก็บกระเป๋าคือที่เป็น timeless เป็นคลาสสิกของแบรนด์จริงๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆ ไม่จำเป็นต้องตามกระแส ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยนะคะ ถ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็มันก็จะต้องมีบ้างแหละที่แบบอยากจะใช้กระเป๋า ที่อยู่ในความสนใจของสังคมโดยภาพรวมอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พี่อ้อก็จะเล่า story นะคะ แล้วก็เป้าหมายนะคะ จริงๆถ้าดูพี่อ้อจากคลิปของปีที่แล้วนะ พี่อ้อเคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าอยากได้กระเป๋า Hermes ภายในปีที่แล้วเนี่ย 2 ใบก็คือตั้งหลักไว้ก็คือ Picotin และ Garden Party นี่แหละ ในสี Gold แล้วก็ Etoupe ด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปสัก 4 ปี พี่อ้อเคยมีทั้ง Garden Party แล้วก็ Picotin มาแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นน่ะเป็นสีที่แบบ เป็นสีส้ม สีชมพูอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า ตอนนั้นลองใช้แล้วไม่ชอบก็เลยขายไปค่ะ แต่พอขายไปแล้วรู้สึกผิดนะคะ รู้สึกว่าจริงๆอะถ้ามองเรื่องของอยากจะมีคลาสสิกของแบรนด์เก็บไว้เนี่ย ถ้าเป็น Hermes ก็ต้องเป็น Kelly หรือ Birkin ใช่ไหมคะ แต่พี่อ้อก็คงไม่ขนาดนั้นอะเพราะว่า Birkin หรือ Kelly เนี่ยก็คือว่าราคาสูงมากๆ แล้วหลักในการใช้แบรนด์เนมที่ถูกต้องคือต้องประมาณตัวเองด้วยนะคะ ถ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้แบบว่าจะมีรายได้หรือ ที่จะไปถึงตรงนั้นได้อะก็ไม่ควรที่จะ ทำให้ตัวเองเดือดร้อน <laughs> นะคะ ก็เอาเท่าที่แบบว่า เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ตัวเองพอที่จะรับผิดชอบ แล้วก็พอที่จะสะสมเงินซื้อได้นะคะ ก็กลายเป็น2รุ่นนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะเห็นว่ามี3ใบใช่ไหมคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งเป้า2ใบ แต่เผอิญระหว่างกลางปีอ่ะก็ได้ Hermes Lindy มานะคะ ซึ่ง ราคาก็จับต้องได้นะคะ เป็น Used Like New นะคะ ก็เลยรับไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เป้าหมายของพี่อ้อเวลาที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ คือการตั้งเป้าเนี่ยก็ดีใจอย่างหนึ่งที่ตัวเองทำได้ตามเป้าด้วย แต่ส่วนหนึ่งที่ช่วยในการตั้งทำให้เราอะไปถึงเป้าหมายนั้นก็คือว่าเราก็ต้องไม่แบบ ซื้อของฟุ่มเฟือย จุกจิกอะค่ะ ก็คือว่าจริงๆอะโชคดีด้วยแหละว่าที่เราไปนึกถึงว่าเราอยากได้ Hermes เนี่ย เพราะว่าเราก็มี Chanel เกือบครบทุกรุ่นที่เราควรจะมีแล้ว เท่าที่พี่อ้อรู้สึกกับพี่อ้อขาดแค่โคโค่เท่านั้น พูดแทบทุกคลิปเลยนะ ถ้าสมมุติว่า คุณ FA ของพี่อ้อผ่านมาฟังอ่ะ ก็ ขอความกรุณาด้วยนะคะ รออีกใบหนึ่งเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะบอกว่าคือหลังจากนั้นนะคุณ FA เขาเสนออะไรมาที่ไม่ใช่ที่เป้าหมายของพี่อ้อ พี่อ้อก็ไม่ได้แบบรับข้อเสนอเลย แล้วคุณ FA ของพี่อ้อก็เป็นน่ารักมากด้วยนะคะ คือเขาก็ไม่กดดันนะคะ ก็เลยทำให้พี่อ้อไปถึงเป้าหมายที่เป็น Hermes มาได้ถึงวันนี้ค่ะ นอกเหนือจากการที่ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่พี่อ้อทำก็คือเรื่องของการสร้าง แรงกดดัน <laughs> แรงบันดาลใจหรือแรงกดดันดี คือระหว่างทางอะระหว่างปีอะพี่อ้อยังไม่ได้กระเป๋า ตอนแรกยังไม่ได้กระเป๋าอะพี่อ้อซื้อของอื่นอย่างเช่นกำไลนะคะกำไล Hermes 2ชิ้น รองเท้า1คู่ แล้วก็ผ้าผูกหูกระเป๋าอะซื้อทั้งที่ยังไม่มีกระเป๋าอะค่ะ เพื่อเป็นการกดดันตัวเองว่าซื้อผ้าผูกหูกระเป๋ามาแล้วเนี่ย ถ้าไม่ซื้อกระเป๋าจะ ผ้าผูกหูนั้นก็จะแบบว่า ไม่มีประโยชน์อะค่ะ จะไปผูกกับอะไรใช่ไหมคะ ก็เลยมีแรงกดดันอย่างนึง แต่ว่าความกดดันนั้นพี่อ้อก็ไม่ได้เร่งรัดตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าพอได้ผ้าผูกหูกระเป๋ามาแล้วก็ต้องรีบซื้อกระเป๋าเลยไม่ใช่นะคะ ก็ดูราคาที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่อ้อก็จะรีวิวแต่ละอย่างให้ชมกันนะคะ ก็คือ1ก็คือพี่อ้อขออนุญาตไล่ตามไทม์ไลน์ที่ได้มานะคะ Lindy ได้มาประมาณกลางปีที่จริงๆเขาไม่ได้อยู่ในเป้าหมายเลย แต่ว่าพี่อ้อเห็นว่าเขาสภาพดีมากๆ แล้วก็ราคาดีมากๆนะคะ แล้วพี่อ้อก็ขออนุญาตอ่านที่จดมานะ เพราะว่าเป็นเรื่องของราคานะคะ ราคาพี่อ้อทำไว้3 step นะคะ ก็เลยแบบว่าเยอะมากๆ แล้วจำไม่หมดนะคะ Hermes Lindy ไซส์ 26 เนี่ยที่พี่อ้อได้มานะคะ เป็น Stamp Y ปี 2020 ค่ะ แล้วก็สภาพ Used Like New นะคะ เหมือนใหม่มากๆค่ะ พี่อ้อใหม่จนพี่อ้อก็ยังไม่กล้าใช้เลยนะคะ อุปกรณ์ครบเลย พี่อ้อได้มาจาก ร้านใน IG นะคะ ก็คือผู้เขาน่าจะมาฝากขายนะคะ พี่อ้อได้มาที่ 185,000 บาท ในขณะที่ราคาของ Hermes Lindy ไซส์ 26 ในปี 2022 นะคะ อยู่ที่ 191,350 บาทค่ะ เห็นไหมเลขหลายเลขมากๆเลย ถ้าพี่อ้อไม่จดมาพี่อ้อจำไม่ได้นะคะ แล้วก็พอปีนี้นะคะ เมื่อต้นปีนะคะ ช่วงประมาณวันที่ 3 4 2 3 4 นี่แหละ พี่อ้อไปเที่ยวอยู่นะ เลยไม่ได้สังเกตว่าเขาขึ้นวันไหนนะคะ ราคาปรับตัวขึ้นนะคะ เป็นจาก 291350 ค่ะ ปรับเป็น 316700 นะคะ ก็ 316,700 บาทแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าเทียบย้อนกลับไปราคามือสองที่พี่อ้อได้มาถึงแม้ปีเก่าไปนะคะ 3 ปีนะคะ เพราะพี่อ้อได้มาปี 2020 ปีนี้ปี 2023 เนี่ย ได้มา 185,000 แล้วราคาปัจจุบัน 316,700 เนี่ย พี่อ้อถือว่าโอเคแล้วนะคะ พี่อ้อพอใจแล้วค่ะ ใบถัดมานะคะ คือหลังจากกลางปีที่พี่อ้อได้ใบนี้มา พี่อ้อก็ยังเฝ้ารอทั้ง2ใบ คือจะเป็นสีไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะการ์เด้นสีโกหรือว่าพิโคตินสีอีทูบก็ได้ ก็คือขอให้ทั้ง2ใบอยู่ใน2สีที่อยากได้นี่แหละค่ะ ก็พอถึงเดือนธันวาพี่อ้อก็คิดว่าสิ้นหวังแล้ว ก็คือว่าเหมือนจะไม่ได้แล้วนะคะ ก็เตรียมจะทำใจว่าไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่ก็โชคดีค่ะ ประมาณกลางเดือนนะคะ กลางเดือนธันวาคมก็มี คือรู้สึกได้ว่ากระเป๋าอะ ราคากระเป๋าย่อลง ไม่เป็นเฉพาะ Hermes นะ หลายๆแบรนด์เลยที่พี่อ้อรู้สึกได้ว่าราคาเขาย่อลงนะคะ รวมทั้ง Chanel ด้วย ก็ทำให้พี่อ้อสามารถซื้อกระเป๋าทั้ง2ใบนี้พร้อมกันได้นะคะ โดยที่ตลอดปีพี่อ้อเฝ้าสังเกตว่ากระเป๋า Garden Party นะคะ เขาก็จะราคาอยู่ที่ไม่ว่าจะสีโกหรือ Etoupe นะคะ ประมาณ 180,000 แต่ตอนที่พี่อ้อได้มาก็คือย่อตัวลงมาแล้วนะคะ Garden Party เนี่ยพี่อ้อได้มาในของใหม่นะคะ ไซส์ 30 นะคะ ในสี Etoupe ค่ะ แล้วก็เป็นสแตมป์ U ก็คือปีปัจจุบันนะตอนได้ก็คือปี 2022 ซึ่งเดือนธันวาคมใกล้ข้ามปีเป็น 2023 แล้ว ส่วนหนึ่งของการที่ราคาย่อตัวลงพี่อ้อวิเคราะห์เองนะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าพอข้ามปีสแตมป์สมมุติว่าถ้าเขาขายไม่หมดภายในปี 2022 พอข้ามปีเนี่ยกระเป๋าก็จะเป็นปีเก่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับถ้าสมมติว่าคนที่มีกระเป๋าเยอะๆอาจจะปล่อยรีบปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่อ้อก็เลยโชคดีได้มาที่ราคา 160,000 บาทค่ะ จากที่ระหว่างปีที่เฝ้ามา 180,000 นะคะ เหลือ 160,000 ก็ภูมิใจมากๆ แต่ค่ะ ราคามือหนึ่งในช็อปณขณะนั้นปี 2022 อยู่ที่ 132,450 บาท ก็ยังเห็นว่าราคาที่พี่อ้อได้มาก็ยังสูงกว่าช็อปนะ แต่ด้วยกลไกของการตลาดนะคะ ที่พี่อ้อกล่าวไปให้ฟังแล้วนะคะ พี่อ้อเข้าใจนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปทำยอดอะ ไม่สามารถไปซื้อของแล้วก็ทำยอดเพื่อให้ได้กระเป๋าใบนี้ได้ ก็ยอมซื้อ resale ที่ราคาสูงกว่าแล้วจบดีกว่านะคะ แล้วก็พอปี 2023 นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นค่ะ เป็น 142,350 บาทค่ะ ก็ปรับขึ้นมา 10,000 กับอีก 100 บาทนะคะ ก็ ก็คือถือว่ารอดแล้ว <chuckles> คือไม่รอดหรอก เพราะว่าราคาที่ซื้อมา 160,000 ก็ยังแพงกว่าช็อปในปัจจุบันอยู่ แต่ก็ถือว่าก็ดีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าข้ามปีไปพอราคา Hermes ปรับสูงขึ้น ราคาของเขาก็อาจจะราคา resale ก็อาจจะสูงขึ้นอีกก็ได้นะคะ ก็เลยคิดว่า ไทม์ไลน์ที่ตัวเองซื้อมาเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ Picotin นะคะ ก็ต้องย้อนเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆอ่ะGarden Party และ Picotin น่ะเขาโพสต์พร้อมกันนะคะ แต่ว่าคนละร้านกันนะใน IG นะคะ ซึ่งพี่อ้อต้องตัดสินใจเลือกใบหนึ่ง พี่อ้อตอนแรกอะเลือก Picotin ก่อนนะคะ ติดต่อเจ้าของเขาเป็นคนใช้เองนะคะไป แต่เขาไม่ตอบไลน์พี่อ้อ พี่อ้อรอสัปดาห์หนึ่ง พอเขาไม่ตอบพี่อ้อตัดสินใจเลยรีบไปซื้อ Garden Party เพราะว่าคิดว่าราคาดีแล้วกลัวว่าเขาจะขายคนอื่นไปนะคะ ก็สรุปพี่อ้อได้ Garden Party มา ผ่านไป1สัปดาห์เจ้าของ Picotin ติดต่อมาค่ะ ทำให้ รู้สึกลำบากใจนะคะ เพราะว่าราคาของ Picotin ก็น่ารักนะคะ แต่ตัวเองก็ใช้เงินกับ Garden Party ไปแล้วนะคะ แต่ก็ด้วยความที่รู้สึกว่าถ้าของจะเป็นของเราเป็นของเรา ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ในขณะนั้นก็มีความพร้อมอยู่นะคะ ก็เลยซื้อ Picotin มาด้วยนะคะ ที่ Picotin ใบนี้นะคะ เป็นสีโกไซส์ 18 ค่ะ สแตมป์ U ปี 2022 เช่นเดียวกันนะคะ พี่อ้อได้มาในราคา 130,000 ในขณะที่ระหว่างปีนะคะ พี่อ้อเห็นราคาเนี่ยสีโกเนี่ยอยู่ประมาณ 160,000 นะ พี่อ้อไม่ได้สนใจเรื่องอะไหล่สีเงินหรืออะไหล่สีทองนะคะ จริงๆอ่ะ ที่เห็น พี่อ้อรู้สึกว่าอะไหล่สีทองใน Picotin อ่ะจะสวยกว่า แต่ว่า จังหวะมันได้อ่ะ แล้วถ้าสมมติอะไหล่สีทองพี่อ้อดูแล้วก็ราคาจะแพงกว่าอีกประมาณ 10,000 นะคะ ก็ เอาที่ว่าเราชอบดีกว่านะคะ ก็เลยได้เป็นอะไหล่สีเงินมานะคะ พี่อ้อได้มา 130,000 ในขณะที่ปีที่แล้วนะคะ ราคา Picotin เนี่ยในช็อปอยู่ที่ 17,450 บาทเท่านั้นค่ะ และพอปี 2023 นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นอีกเท่ากับ Garden Party เลย คือขึ้นไปอีก 10,100 บาทนะคะ เป็น 117,550 บาทค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะ ก็รีวิวเรื่องราคา 3 step ที่พี่อ้อเล่าให้ฟังพร้อมกับ story ที่ได้กระเป๋าทั้ง 3 ใบมาแล้วพร้อมกับแรงบันดาลใจต่างๆนะคะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าพี่อ้อมารีวิวทีละใบทีละใบ ให้ชมกันดีกว่านะคะว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เมื่อผูกหูแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่าชอบไม่ชอบยังไงแต่จริงๆอ่ะพี่อ้อคิดว่าชอบแหละเพราะจริงๆอ่ะทั้ง2ใบพี่อ้อเคยมีใช้มาแล้วนะคะ ลองย้อนกลับเคยทำรีวิวแวบๆนะคะ ลองย้อนกลับไปดูได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ เข้ามาชมคลิปกระเป๋า Hermes ของพี่อ้อค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ